สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 20 เมษายน 2564 ครับ ผู้พิการครับที่มีบัตรคนจนนะครับ เดือนนี้ยังมีคิวกดเงินสดนะครับ กดเงินสดได้ 200 บาทนะครับ กรมบัญชีกลางกำหนดวันเติมเงินเข้าบัตรคนจนสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับ วันที่ 22 เมษายน 2564 นะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรคนจนก็นำบัตรคนจนไปกดเอาเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะครับ แต่ขอย้ำครับเงินนี้มักเข้าไม่ตรงเวลานะครับ ไม่ได้เข้าแต่เช้าบางทีก็สายๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปกดเงินสดรายการนี้ในวันที่ 22 เมษายน 2564 นี้นะครับ ก็ให้โทรเช็คยอดก่อนนะครับ ซึ่งวิธีโทรเช็คยอดเงินว่ากดเงินสดได้หรือไม่นั้น เราก็ได้ทำคลิปให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ ในช่องนี้ก็จะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ